จับตา นางเอกน้องใหม่ช่องสามคนนี้ ถูกเทียบหน้าตาคล้ายญาญ่า อุรัสยา ขึ้นแท่นเป็นนางเอกคนล่าสุดของช่องสามไปแล้ว สำหรับสาวมิ้นท์ รัญรวี เอื้อกุลวราวัฒน์ ในตอนนี้บอกเลยว่าเธอมีละครจ่อคิวอยู่หลายเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นละครฟอร์มยักษ์เรื่อง ดวงใจเทวพรหม ตอนดุจอัปสร และละครเรื่องกลเกมรัก และเมื่อไม่นานมานี้เธอเองก็ได้ประกบคู่กับเบอร์หนึ่งของวงการอย่างนางเอกสาวยาย่า ละครเรื่องใหม่คือเธอ ร่วมแสดงกับนางเอกซุปตาญาญ่า อุรัสยา และพระเอกหนุ่มมาริโอ ล่าสุดมิ้นก็ได้แชะภาพคู่สวยๆกับสาวยาย่า โดยทำหลายคนต่างฮือฮากันยกใหญ่เลย แห่คอมเมนต์กันมากมาย ว่าเธอคู่นั้นหน้าตาละม้ายคล้ายกันจนนึกว่าพี่น้องหรือไม่ก็ฝาแฝดกันเลย และด้วยความสามารถของเธอนั้นก็ทำให้เธอได้ขึ้นแท่นเป็นนางเอกในที่สุด